สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ หัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเขานะคะ คนในใจของคุณนะคะ วันนี้เรามาถามไพ่กันค่ะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะว่าช่วงนี้คุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ Eight of Cups นะคะ Wheel of Fortune นะคะ Three of Pentacles นะคะ Phoenix Four of Pentacles นะคะสำหรับธาตุราศีนะคะสามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะสามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะตัวคุณนะคะมีชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกค่ะคนเกิดวันพฤหัสนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะตามหน้าไพ่นะคะชัดเจนมากเลยว่าตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับบางอย่างในชีวิตนะคะ คือ เหมือนสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เคยดีเคยผูกพันแต่ตอนนี้คุณรู้สึกในใจแล้วว่า พอแล้วนะคะควรพอได้แล้วนะคะก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาเงียบๆเพื่อหาทางออกนะคะมันเป็นพลังงานของคนที่เดินจากไปเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะคะถึงแม้ว่าในใจเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่าเสียดายอยู่นิดๆก็ตามนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะชีวิตของคุณนะกำลังหมุนเปลี่ยนนะคะจะมีเรื่องที่คุณนะควบคุมไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ Wheel of Fortune แล้วก็ Phoenix ขึ้นมาเนี่ยนะคะนั่นหมายถึงว่าถึงเวลาของคุณแล้วจริงๆนะคะชีวิตกำลังจะพลิกผันเปลี่ยนไปนะคะและสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะมันเป็นจังหวะบุญจังหวะกรรมจังหวะฟ้าที่พาคุณออกจากสิ่งเดิมๆนะคะเรื่องที่คุณเคยเจ็บเคยพังเคยสูญเสียนะคะจะกลายเป็นแรงผลักดันอย่างดีนะคะให้คุณเนี่ยลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าไพ่ฟีนิกซ์ขึ้นมานะคะนั่นแปลว่าตัวคุณนะเคยอยู่จุดที่ต่ำสุดในชีวิตมาแล้วนะคะเคยผ่านอะไรที่ยากๆมาหมดแล้วนะคะหลังจากนี้ไปเนี่ย คือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะเพราะว่ามีทั้ง Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะจังหวะฟ้าเปิดแล้วนะคะชีวิตหมุนเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วมีฟีนิกซ์คือการเริ่มต้นใหม่นะคะการเกิดใหม่เพื่อไปเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะจากนี้ไปตัวคุณจะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะจะมีโชคหรือว่ามีโอกาสพาคุณไปสู่การเติบโตในชีวิตนั่นเองนะคะถึงตัวคุณจะยังไม่พร้อมในตอนนี้แต่โชคชะตาจะบังคับให้คุณลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะคะเมื่อมีโอกาสแล้วเนี่ย ไพ่ก็ยังสื่ออีกนะคะว่าให้คุณนะลงมือทำนะคะ ความสำเร็จรอคุณอยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่ามีสามเหรียญขึ้นมาเป็นการลงมือทำการร่วมไม้ร่วมมือ จะมีการช่วยเหลือการสนับสนุนจากคนรอบข้าง หรือการทำงานเป็นทีมนะคะ ให้ความร่วมมือกับคุณเป็นอย่างดีนะคะ เป็นโชคที่มาพร้อมกับคนหรืองานนะคะ สิ่งที่กำลังจะเข้ามานะคะ จะพาคุณออกจากชีวิตเดิมๆอย่างถาวรเลยนะคะ แบบเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นจริงๆค่ะนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่คุณเจอนะคะ จะไม่สูญเปล่าเลยนะคะ เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยคุณจะได้ความมั่นคง ได้ความสบายใจ ได้พื้นที่เป็นของตัวเอง ได้เป็นตัวของตัวเองแบบที่อยากให้เป็นนะคะ แบบที่มีความสุขด้วยนะคะ แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ สี่เหรียญก็คือการเตือนนิดหนึ่งนะคะ เตือนย้ำว่าอย่ากลัวมากจนเกินไปนะคะ อย่ายึดติดกับอดีตมากจนเกินไป จนคุณไม่กล้าที่จะก้าวออกมา ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะความมั่นคงเนี่ยในเรื่องของการเงินตำแหน่งรอคุณอยู่นะคะ เป็นความมั่นคงที่ถาวรด้วยนะคะ ไพ่นะสื่อถึงว่าถึงเวลาของคุณแล้วจังหวะฟ้าเปิดแล้วนะคะ ให้คุณกล้าเริ่มลงมือทำนะคะ กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง กล้าที่จะก้าวออกมาจากสิ่งเดิมๆนั่นเองนะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วจริงๆค่ะนะคะ ก็เป็น energy ของคุณนะคะ เดี๋ยวเราเข้าคำถามกันเลยนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณเกี่ยวกับเขาคนในใจของคุณนะคะ Five of Cups นะคะ มีความรู้สึกผิด รู้สึกเสียดาย กับบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวขอสิบใบนะคะ King of Wands นะคะ Five of Wands Nine of Cups นะคะ Strength นะคะ Six of Swords Page of อ่า Page of Cups นะคะ The Lover นะคะ Nine of Swords นะคะ Six of Pentacles นะคะ สำหรับธาตุราศีของเขาคนนี้นะคะ มีชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะนะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะคนคนนี้เขาเป็นคนที่จริงจังนะคะ จริงจังแต่ว่าก็เป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะคะ เป็นคนที่อ่อนไหวข้างในนะคะ คือตามหน้าไพ่นะ ตัวเขาคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ถ้าเสียใจแล้วเนี่ย เขาจะจำค่ะ เขาจะไม่ลืมง่ายๆเลยนะคะ เขาเป็นคนที่ใครที่ทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจ เขาจะไม่ลืมเลยนะคะ แล้วก็เขาจะนำมาเป็นบทเรียนคิดวนๆซ้ำๆเพื่อจะไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำเดิมอีกนะคะ ภายนอกตัวเขานะเป็นคนที่ดูนิ่งดูมั่นใจมากๆนะคะ ดูเป็นผู้นำกล้าตัดสินใจในเรื่องของงาน เรื่องของชีวิตมากๆนะคะ แต่ข้างในเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนไหวมากๆนะคะ และในเรื่องความรักเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะระมัดระวังมาก เขาจะเก่งเรื่องงาน เรื่องชีวิตก็ตามนะคะ จะมีความมั่นใจเด็ดขาดแค่ไหนในเรื่องของงานเรื่องชีวิตก็ตามนะคะ แต่เรื่องความรักเนี่ยตัวเขาค่อนข้างที่จะมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขามากๆ เขาจริงจังกับเรื่องความรักมากๆเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ชอบที่จะแสดงความอ่อนแอให้ใครได้เห็นนะคะ ในหัวของเขามันมีสองเสียงนะคะที่ขัดแย้งกันในตอนนี้นะคะ ระหว่างที่อยากจะเดินหน้าในความสัมพันธ์กับกลัวผลลัพธ์ที่จะได้มานะคะ ใจหนึ่งตัวเขาก็อยากเดินหน้าแต่ก็กลัวผลลัพธ์นะคะ ก็เลยทำให้ตัวเขานี่ดูเหมือนไม่สม่ำเสมอในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ สำหรับเรื่องความรักเป็นเรื่องใหญ่นะคะสำหรับเขาคนนี้นะคะเหมือนที่บอกค่ะแต่ถ้าเขาได้เลือกใครแล้วเนี่ยเขาจะคิดถึงอนาคตที่จริงจังแล้วก็มั่นคงกับคนคนนั้นมากๆนะคะถามว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณห้าถ้วยคนคนนี้เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ ที่เขาเนี่ยรู้สึกผิดเสมอเลยนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ตัวเขานะรู้สึกผิดในใจลึกๆนะคะแต่ตัวเขาไม่กล้าที่จะขอโทษหรือว่าไม่กล้าที่จะบอกขอโทษคุณไปตรงๆเหมือนมีความรู้สึกว่าคือไม่รู้จะเริ่มขอโทษยังไงดีนะคะแต่ให้รู้ไว้เลยนะคะว่าเขารู้สึกผิดมากๆนะคะแล้วก็โทษตัวเองนะคะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขานะคิดมากจนนอนไม่หลับนะคะสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะคะคนคนนี้นะคะตัวเขานะมีความรู้สึกสำนึกผิดอยู่นะคะในสิ่งที่เขาทำกับคุณนะแต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มขอโทษคุณยังไงดีนะคะเขาไม่กล้าบอกไปตรงๆเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยมันจะไปกระตุ้นความเสียใจของคุณอีกไหมนะคะมันจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจอีกไหมนะคะคือเขาแคร์คุณมากๆนะคะเขาก็เลยค่อนข้างที่จะคิดเยอะมากๆนะคะก็เลยเลือกที่จะแบกความรู้สึกผิดไว้ในใจมากกว่าที่แสดงออกมานะคะถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่ได้ขอโทษกับสิ่งที่เขาทำให้คุณเสียใจไปตรงๆนะคะแต่ในใจของเขาในความนึกคิดของเขาน่ะเขาคิดว่าเขาจะไม่ทำให้เรื่องนั้นเนี่ยเกิดขึ้นอีกนะคะในความรู้สึกของเขาตัวเขาเองนะอยากเป็นคนที่เหมาะสมแล้วก็เป็นคนที่ยืนได้ด้วยตัวเองก่อนก่อนที่จะเข้ามาจริงจังกับคุณนะคะคือเหมือนตัวเขาเนี่ยอยากทำให้คุณอะรู้สึกว่ามีเขาอยู่เคียงข้างแล้วเนี่ยคุณจะไม่อายใครนะคะเขาก็เลยอยากที่จะทำตัวหรือกำลังพัฒนาตัวเองเนี่ยให้มันเหมาะสมกับคุณก่อนที่จะจริงจังกับคุณนั่นเองนะคะตามหน้าไพ่นะคะตัวเขาเนี่ยกำลังเคลียร์ใจตัวเองนะคะกำลังพยายามเดินออกจากความวุ่นวายนะคะเขามีความรักความรู้สึกดีๆที่มีให้คุณค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็จริงใจมากๆเลยนะคะอยากทำให้คุณนะยิ้มได้นะคะด้วยอัศวินถ้วยนะคะมีความรู้สึกดีๆนะคะมีความรู้สึกที่อยากจะพาคุณไปทำอะไรที่มันมีความโรแมนติกด้วยกันนะคะแต่ตัวเขานะคะลึกๆเขาก็ค่อนข้างที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างมากนะคะเพราะว่าไม่อยากที่จะทำพลาดนั่นเองนะคะเขาค่อนข้างที่จะเกรงใจคุณด้วยนะคะคนคนนี้ก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดมากนะคะค่อนข้างที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกไว้เยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่าไม่อยากจะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจหรือค่อนข้างที่จะระมัดระวังในเรื่องของการกระทำของตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะตามหน้าไพ่นะคะคุณและเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาไปจริงจังได้นะคะเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยตัวเขากำลังทิ้งความกลัวทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะเพราะเขารู้สึกว่าความรักที่เขามีให้คุณเนี่ยมันไม่ใช่แค่หลงค่ะแต่มันเป็นความรักที่รู้สึกว่าอยากมีความสุขร่วมกันนะคะมันเป็นความรู้สึกจริงๆในใจของเขานะคะมันเป็นรักที่อยากมีการเริ่มต้นใหม่แบบที่จริงใจแบบบริสุทธิ์ใจนั่นเองนะคะเขา ไม่ว่าตอนนี้นะคะ ตัวเขาหรือว่าในความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยกำลังเครียดหรือตึงเครียดเรื่องอะไรอยู่ก็ตามนะคะ ตามหน้าไพ่มันกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนั่นเองนะคะ ปลายทางชีวิตรักของคุณและเขานะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยตัวเขาจะกลับมาเป็นคนที่ดีกว่าเดิมนะคะ จะกลับมาดูแลให้ดีกว่าเดิม ดูแลคุณแล้วก็เปิดเผยความรู้สึกกับคุณที่มากขึ้นนะคะ เขารักคุณจริงๆค่ะ คนคนนี้ถึงแม้ว่าตัวเขาอาจจะเคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจให้รู้ไว้เลยนะคะ ว่าตัวเขากำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะกำลังพัฒนาตัวเองเพื่อคุณเลยนะคะ เพื่อความสัมพันธ์นี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปต่อในทางที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าค่อยๆให้เวลาซึ่งกันและกัน แล้วก็พูดคุย พูดความรู้สึกกันแบบตรงไปตรงมานั่นเองนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ